เพราะว่าบรรยากาศดี มันหลายสีไหม ว้าวสวยมากเลยทาง Icon Siam นะคะ โอ้โหสีขาว มันมีหลายสีอยู่นะ วันนี้อะไรไม่ได้ถ่าย ก็ สวย โอ้ยสูงแห่งตึก นี่มาแล้วมาแล้วถูกมาแล้วทุกคนว้าว โอ้ สวยมากๆเลยป้าหลายสีแห่ง อ๋อนี่นี่ ดูสวยดูดิ ว้าวหลายสีนะ ว้าว สวยมาก ว้าว สวยมาก โอ้ยสวย โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โหสวยมากเลย อ๋อ พวกนั้นที่ร้ายผู้ เป็นแค่เลย โอ้โห ดูนะคะทุกคนสวยมากๆเลย เห็นไหม เพราะว่าบรรยากาศดี มันหลายสีไหม ว้าวสวยมากเลยทาง Icon Siam นะคะ โอ้โหสีขาว มันมีหลายสีอยู่นะ วันนี้อะไรไม่ได้ถ่าย ก็ สวยมากๆเลย โอ้โหโอ้โห มากัน ทุกท่าน โอ้โห น่าจะเขาปิด เออรอบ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 หกโมงวันก็ไม่ทันอันนี้รอบทุ่มครึ่งก็เลยทันอยู่จ้ะ รอบนี้ก็ไม่ทัน
ซื้อเองก็ได้
สวยมาก
อธิบายไปด้วยดิ
อันตรายแล้ว มาสิ อ่า โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ว้าย โอ้ยสวยมากเลยทุกคน มันหลายสีเอง ว้ายว้าย โอ้ย สวยมากเลยป้า ป้า ปอ ปอ สวยมากเลยทุกคนทาง Icon Siam โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โหตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อื้อหือ ดูดิ มันหลายสีสวยมาก ว้าว เออ
ความสุข
หมดเวลาแล้วมี